สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดี เอ้า เอฟซีทุกท่าน เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ตีนเด้อ ใส่บ่ได้ก็อย่าใส่ เคยใส่นะ นี่ อยากลองเบิ่ง สิเอาไปปลูกไสนี่นะ ปลูกแถวเดิ่นนี่ก็บ่ได้บ่ ให้ลาวไถปลูกนี่บ่ เฮ้ย สิไว้อันงัวบ่ เนี่ย ไถแถวนี้ ฮะ บ่บวมเฮาได้ดอก มันเพื่อสิบวม
น้ำมันขึ้นมาเทิง
ก็เฮ็ดคูสิใหญ่ๆ นี่
มาเฮ็ดคูให้
พู้น อ้า งู ฮู้ ฮู้ ฮู้
งูมันย่านคน มันบ่มีพิษ
พู้นอยู่นำหมาพู้นไป
โอ้ย
ไล่มันไปหำ เด้น่ะ ในสายยางน่ะ โอ้ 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 เอา โอ้ ย่อขึ้นมาเสียใส่ เอายับออกอีก
ฮะ
ยับออกอีก เออ ไปงบลงบัดนี้
อะไร
เออ เออ เอา ต้องเป็นทุกอย่าง
ไล่เลย
เออ เออ งบลงบัดนี้ อันนี้ อันนี้ มันแม่นบ่ของมันน่ะ ฮะ ตอกลง ตอกป๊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 อกลง
นี่ตอก
มันบ่เที่ยงว่าซั่น สิพากัน พาไถไถนา สิตกกล้าอีกแล้วพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
ผ้าเช็ดขี้มูกน้องก็ไปขอคอย หาวทีเดียว
เดี๋ยวมันยากเลยเจอ
อันนี้ ย่อขึ้น เอ้ย
ย่อขึ้น มันบ่ลง บ่ย่อนี่
อันนี้ อันนี้ โอ้ย ตะอึตะอะ แพ้น้อง เดี๋ยวว่างไปจับเด้อ สุเพิ่นคาดเพิ่นไถอันนั้น หม่องหว่าน หว่านข้าวอันนี้นะ หว่านไว้พอ แบบว่าพอให้ได้ปลาได้กิน แล้วก็พอได้เกี่ยวแน่ หว่านข้าวขาว เอาไผสิติด ติดได้อยู่นะ ไปจับมือดำ ไผคาดนี่นะ ดูดน้ำพี่น้องเอ้ย สิดูดน้ำใส่ขึ้นเทิงพุ้น ตะกร้าเฮาก็ได้สามตา มันก็ได้สามตานี่ เอ้า ยังบ่ทันได้ไปอยู่ น้ำไหลงู ยามฝนยามอันนี้นะมันงูหลาย บ่อึดแต่งู กะ ตัวนี้มันห่างพี่น้องเอ้ย แม่มีว่ามันห่าง ตัวนี้มันล่มแม่นติ ตกกะบ่ได้ดอก พู้นไถเทิงความ ขับมานี่แล้วนี่ โอ้ย คันคนเป็นน่ะมันก็บ่ตก ย่านแต่คนบ่เป็นนั่น นั่นแหละ คนบ่เป็นน่ะมันก็บ่ได้แหละ ค้ำได้ไหม มันไปแล้วหำ นี่มันอยู่ในถังน้ำพี้ โอ้ ติดรถเลย ว้าว ว้าย เพิ่นหากะเฮียนเฮ็ดปีนี้ โอ้ ควันอุบควันอ้าวไปเลย อ้าว ไถเป็นไถสู โย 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 สิเอาไปทางไหนนะ ออกนะแม่ โอ้ หมุนเบิดคะนา ไถไปเลย เอา เอาขึ้นได้บ่ เอาขึ้นได้บ่ ฮะ เอาขึ้นได้บ่ <laughs> รถสิไหลแล้ว เอาขึ้นบ่ได้กัน <laughs> เข่าตัวผู้คือหลายแท้นี่นะบ่ เข่าปน เข่าตัวผู้หลายอีหลี ขาวจนผ่อนอยู่นะ มันมีขาวๆ นิดหน่อยขาวๆ เออ ให้มันเอาขึ้นนี่ มันจะเอาขึ้นได้บ่ทางนั้น หมุนเบิดขนาด ง่ายขึ้นนะ <laughs> สายยางบ่ถึง คือบ่เอาสายยางในเฮือนน่ะมันเบิดบ่ นั่น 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 ไถเลย อันโตไถหุด เฮาก็สิไถทางขอกก่อนเนาะพี่น้อง ไถทางขอกอ้อม ถ้าไถหุดนะ อันนี้ไถค้น คืออันนี้เขาเจ้าว่าไถค้น หันขึ้นบักอ้าย มันเข้าโพดนะ อันนี้ไถค้นแล้วเขาเจ้าสิไถทางกลางก่อน เพราะว่ากลับด้านนะพี่น้อง มันเข้าโพดอ้ายเอ้ย หมุนขึ้นน่ะ หมุนต้นนั้นน่ะขึ้น มันเข้าโพดนะ หั่น เออ มันเข้าโพด หมุนขึ้น เอาขึ้นซะก่อน หันลงแล้วอ่ะ หันลง หันลง เออ หันตัวใหญ่เนี่ยลูก เออ เออ หันลง เออ เอานั่นลงเลย เออ เออ นั่นแหละ พอ มันเข้าโพด เพราะว่าอันนี้เฮาปรับลงหลายก็บ่ได้ ไอ้คิดนี่สิแข็งแฮงกว่าไอ้เจ้ย ต้องเป็นเบิดทุกอย่าง ไอ้กิดนี่ 13 ปี สิฮอด 14 อันนี้เขาเจ้าเอิ้นไถค้นพี่น้องเอ้ย กลัวแต่ไถได้สิเพิ่นไถนา อยากไถ ฝนก็บ่ตกมาให้พี่น้องเอ้ย มีแต่เสียน้ำเมือกน้ำมันดูดน้ำใส่ตะกร้า <laughs> ย่อขึ้นนำ บรรยากาศพี่น้อง คือฝนสิตกครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่บ่ตก ตกคือสิตกทางอื่นบ่จัก ยังบ่ทันไปเบิ่งบ่าวดอนเพิ่นคาดไถนา จักเป็นแนวใด เพิ่นคาดเป็นหรือบ่ ไถเป็นหรือบ่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเด้ แต่เก่ามีแต่พ่อเพิ่น โอ้ เก่ามีแต่พ่อเพิ่นเฮ็ด พ่อเสียแล้วห้อย ลูกก็จำเป็นแหละ จำเป็นได้เฮ็ดแหละลูกก็ดี เพิ่นตกกล้า ครั้งแรกในชีวิตของบ่าวดอน สิได้ตกกล้าเอง คาดไถเองบาดนี้ พาแม่เฮ็ดนาแล้วบาดนี้ เอ้า คันมันฮอดหว่างนี้ก็ย่อขึ้นนำ คันมันฮอดหว่างนี้ก็ย่อขึ้นนำเฮ้ย เออ หญ้าผัดสิได้หลายเนาะ โอ้ย เฮาก็สิได้ตกกล้าอยู่พี้แล้ว เฮ็ดนานี่ ตกกล้าอยู่นำเอื้อยพี้แหละ มันจั่งบ่ยากงัวยากควาย <laughs> มีแต่ยอแท้หำ ต้องมาใส่น้ำมัน สิดูดน้ำมาใส่ <laughs> เอาหมุนอันลงอีกบ่ได้บ่ ของก่อนอันบักหัวหญ้ามันหลาย เก่งได้พี่น้อง เพิ่นก็ดี โอ้ ย่อขึ้นนำ อย่าข่มหลายในหม่องนี้นะ ข่มแล้วมันสิอุ่นเด้ ย่อขึ้นนำเด้ อันนั้นมันขี้ดิน อันนั้น แม่บ่าวลุงก็คือว่าสิตกกล้า ตกทีเดียวแบบพอเลยเพิ่นก็ดี บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ฝนบ่ตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบฝนบ่ตกเลยอันนี้ <laughs> เอ้า ก็แนวนั้นแหละยังวะ ผู้อายุก็ลงมาดูดน้ำ ขี้ดินมันอุ่นเด้ มันเพิ่นไปบ่ได้ เอาเลยไปเลยอ้าย เอาไถเลยไปไฮ่นั่นเลย เนาะ เออ <laughs> รถไถคา <laughs> คันนาบ่ได้ยัง <laughs> รถไถคา รถไถคาแล้วพี่น้อง รถไถเพิ่นคา <laughs> รถไถคาแล้วบ่ ย่อสั้นบาดนี้ โอ้ สิน้ำมาดอก ดูดน้ำใส่ <laughs> โอ้ย สายยางกะต่อเอาพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ ต่อกิดต่อขาดไปนำ เอาน้ำมา อันนั้นกะ โอ้ ฟงออกจึกจักจึกจัก สายยางขาดพี่น้อง ต่อ 38 เทื่อต่อ พอซะก่อน <laughs> ผู้อ้ายผู้น้องหัวขวัญ เอาน้ำใส่เฮ็ดตกตะกร้าสองตา มันบ่ได้ดอกฮะ มันคาไถนะ ยะ <laughs> รถคาจนขนาดสิขาด ให้พ่อมาเฮ็ดรถสิปีนนะ รถ <laughs> คือบ่ถอยซะก่อน โอ้ โอ้ <laughs> ออกมานะ ออกเลย ออก ให้พ่อไถมัน เพราะว่ามันไถคนมันยากเด้ มันบ่มีน้ำ มันยากไถของ อ๋อ มันคันมาถืกน้ำมันก็ไคอีดอกอ้ายเอ้ย โอเคพี่น้อง รอชมคลิปหน้า คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง ช่องน้องพายุพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี ย่อขึ้นนำ นั่น อุ่นนี่แล้ว อุ่นนี่แล้ว <laughs> เอาออกไปจ้อย หัวหญ้ามันหลายเฮ้ย ผมไปไถไฮ่น่ะก็ได้แล้วอะ